ขโมยนอนห้องคนอื่นอีกแล้วค่ะทุกคน ดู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 เอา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 ทำอะไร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  โอ้ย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 ทำอะไรหืทำอะไรบอกป้าสิฮะมีความหิวค่ะทุกคน ออกมาจากห้องค่ะหิวมากเลยเหรอหิวมากเลยเหรอนี่นี่นี่มานี่เนี่ยมาเร็วเร็วเร็วมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้มา มา โอ้ยตื่นจะไปทัวร์ชวนทำรีวิวสินค้าซะหน่อย อ่ะเสร็จยังเสร็จยัง ไปแล้วทุกคน ไปละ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 ไปไหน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 ดูนะทุกคน ดูนะทุกคน ดูนะทุกคนมานอนค่ะมานอนค่ะใครเห็นแมวขี้เกียจมึงอะมานอนกินอิ่มแล้วจะมานอนดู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 ทุกคน อะไรพสุขเธอทำไมขี้เกียจอย่างเงี้ยฮะกินอิ่มแล้วมานอน มานอนค่ะทุกคน ดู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 อ้าวจะขึ้นเปลเหรอจะนอน เอาดู ดูเพื่อนจะทำอะไรนะคะ ทุกคน ดูค่ะทุกคนจะทำอะไรค่ะเอาจะทำอะไรจะทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินอิ่มแล้วนอนค่ะทุกคน ทีนี้ก็แอบมานอนห้องป้าค่ะทุกคนนอนห้องตรงนี้เป็นอะไรหืบอกมาสิหลับแล้วค่ะทุกคน ดูท่านอนสิคะดูท่านอนสิคะอุ้ยเอาละเมอเหรอละเมอเหรอ โอ้ยังก็รู้ว่าเราถ่ายรูปอะค่ะทุกคน ดูเอาดูเอาดูเอาดูหน้าดูหน้าสิหลับจริงไหมหลับจริงไหมจริงหรือแกล้งหลับคะทุกคน ดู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 หน้าง่วงค่ะง่วงค่ะ วันนี้ก็พามาแอบส่องน้องพาสุขแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ